ทีนี้พอเราเริ่ม มองแต่ละ pattern แม่นแล้วเนี่ยเราลองมาเล่นต่อกันนะฮะเราลองจับคู่ดูก่อนสมมติยกตัวอย่างเป็น pattern ที่1กับ pattern ที่2นะครับ ก็ ให้เป็นแบบฝึกง่ายๆไปเป็นอย่างนี้แล้วกันครับก็คือเราเล่นไล่ลง ของ pattern ที่1นะฮะ แล้วเราขยับไป pattern ที่2แล้วไล่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู pattern ที่1ก็เริ่มจาก สาย5ช่อง3นะครับจริงๆจะเริ่มจากตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ให้อยู่ใน pattern ที่1นะ ก็เดี๋ยวผมเริ่มจากสาย5ก่อนละกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สังเกตว่าจะสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เราจะไปต่อ pattern ที่2เลยโดยการเลื่อนนิ้วก้อยขยับไป เข้าไปหาโน้ตตัวต่อไปในสเกลนะครับ ก็จะได้ สาย1ช่อง8นะครับขยับเข้ามาของ pattern ที่2แล้วสังเกตว่าโน้ตจริงๆมันจะ ซ้อนทับกันนะครับ เราก็ไล่ขึ้นของ pattern ที่2ก็จะสุดที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากย้อนกลับไป pattern ที่1ต่อก็เราก็สไลด์นิ้วชี้ กลับไปที่ตำแหน่งแรกนะ คราวนี้ให้เลื่อนนิ้วโป้งได้นะครับถ้าเปลี่ยนตำแหน่งอย่างนี้ แล้วก็กลับมาที่ root ก็ได้ เดี๋ยวผมลองต่อกัน2 pattern ให้ดูนะครับก็จะได้ เราจะลองเล่นของ pattern ที่2เนี่ย แล้วไป เล่นขึ้นของ pattern ที่1ก็ได้ทำกลับกันนะครับ ก็ pattern ที่2ก็เริ่มนิ้วชี้สาย5ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมลองเล่นลงของ pattern ที่2แล้วไปเล่นขึ้น ของ pattern ที่1นะครับก็เป็น ทีนี้เราก็ใช้นิ้วก้อยขยับกลับ นะฮะ ก็จะได้อย่างนี้นะฮะ หรือถ้าเกิดเราเริ่มคล่องแล้วบริเวณนี้ เราขยับเข้าไปในคอเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เล่นต่อกันเลย pattern 1 2 3 4 5นะครับก็เป็น อะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะลองทำกลับกันนะครับคือเล่นจากข้างในแล้วออกไปข้างนอกก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดู อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราเชื่อมกันเนี่ยสังเกตว่าตอนนี้เราจะเชื่อมแค่สาย1กับสาย6นะครับ ถ้าเกิดทำอย่างนี้คล่องแล้วเราลองไปเชื่อม ที่บริเวณสายอื่นด้วยก็ได้สายไหนก็ได้ครับอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ สังเกตตะกี้ผมเชื่อมตรงบริเวณสาย4นะครับ ขยับเข้ามาเลย เดี๋ยวผมย้อนกลับอาจจะเชื่อมตรงสาย3ก็ได้อาจจะเป็น อย่างเงี้ยครับคือทำไม่ได้ทุกสายเลยแล้วก็จะเชื่อมเข้าไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าเชื่อมครั้งเดียวอาจจะเป็น อะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดมองออกนะครับ ก็ย้อนกลับก็จะได้ อะไรประมาณนี้นะครับลองไปทดสอบตัวเองดู แล้วก็ อันนี้ที่เราเล่นเป็นคีย์ C นะครับ ก็คือ root ของเราเนี่ยตัวที่1เนี่ยเป็นตัว C นะครับ C major scale ทีนี้พอ C เริ่มคล่องแล้วเนี่ย เราลองเปลี่ยนไปเล่นคีย์อื่นดูบ้างนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวเริ่ม นะครับ อาจจะลองดูตัวอย่างอันนี้ครับ pattern ที่1ของเราเริ่มตัว C ใช่ไหมฮะ สมมติเล่นแค่นี้ ก็จะได้ C major ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราไปเริ่มตัว D ล่ะ สังเกตว่าเล่นเหมือนเดิมเลย ก็จะได้ D major scale นะครับ ก็เนี่ยครับง่ายๆอย่างนี้ คือเปลี่ยน root เอา เปลี่ยนตัวเริ่มนะครับ แล้วก็ ทำได้กับทุก pattern เลยนะครับ แต่ต้องมองให้ออกนะครับว่าตัวไหนเป็นโน้ตตัวอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะลองไปหา ตัวโน้ตที่ประกอบกันในสเกลก็ได้ โดยใช้ ระยะห่างที่ผมบอกก็คือ ตัวที่3กับ4นะครับ แล้วก็7กับ8ห่างกันครึ่งนะฮะ ห่างกันครึ่งเสียงเท่ากับ1ช่องนะครับ แล้วก็ตัว คู่อื่นๆห่างกัน1เสียงหมดเลยนะครับ ก็มันจะได้ตัวที่ติด sharp อะไรเงี้ยขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาทีละตัว2ตัวนะครับ ก็ลองไปหากันดูนะฮะ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมเว็บผมนะฮะ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ hutty.weebly.com นะครับ มีทั้งบทเรียน มีทั้ง backing track เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อกันก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ